สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
BasketBros ครับ
ครับผมวิรักเจ้าเก่าครับ
แม็กซ์ครับ มาแล้วเทปนี้กับ <laughs> ไม่ใช่วันนี้แล้วนะ
เทปนี้เทปนี้
<laughs> มาแล้วเทปนี้กับตัวที่หลายๆคน ให้ความสนใจ
อืม
เนาะ อาจจะด้วยเพราะตัวนักกีฬา แล้วก็ด้วยดีไซน์สีสันของรองเท้าทำให้
อ่า ครับ ถูกใจวัยรุ่น
ถูกใจวัยรุ่น
ก็เป็นด้วยตัวของนักกีฬาเนี่ยก็เป็น
นักบาสขวัญใจวัยรุ่น
รุ่นใหม่ New Gen เลย
ใช่
ครับ
อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะแยะนะฮะ ก็คือเจ้านี่
อืม นี่
ตอนแรกจะหยิบกล่องขึ้นมาแหละ แต่ว่า <laughs> รองเท้ามันอยู่บนกล่อง
อืม
อ่ะ นี่คือMB.02 นะครับ จาก Puma รองเท้าประจำตัวของ
ครับ
LaMelo Ball นะครับ
อืมฮึ
รุ่นที่ 2 แล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มจากกล่องก่อนนะฮะ
ครับ
ก่อนที่จะเริ่มเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทาง Puma Thailand
ทำว่าไทยแลนด์
เนาะที่ส่งคู่นี้มาให้เรา
ใช่
เนาะเป็น
ส่งมาสองกู้ด้วย
ไม่มีคู่เดียวที่ส่งมา
อืม อีกคู่หนึ่งซื้อ
<laughs> ก็คือคู่นี้นะฮะเป็นคู่ที่เขามี
<laughs> ครับ
seeding ให้คู่เดียวในไทย
ครับผม
จริงๆติดหลายๆคนมานานแล้วล่ะ ตั้งแต่ช่วงที่ผมมีปัญหาสุขภาพเนาะออกกำลังกายไม่ได้
อ๋อ อ่า
แล้วก็ดันมาติดโควิดซ้ำตอนนั้น
ครับผม อ่า
นะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะคือมี test ไปแล้ว ก็เลยวันนี้มา performance review ให้ดู
ครับผม
นะครับ ถ้าใครจำได้กล่องของรุ่นแรก ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้มีเจาะช่อง
ประมาณเดียวใช่ประมาณเดียวกันเจาะให้เห็นภายในเหมือนคล้ายๆพวกของเล่นน่ะ เออประมาณนั้น
ใช่ แล้วก็ตัวกล่องจะเป็นสี Galaxy
ถูกต้องครับ
นะครับ แต่ว่าในรุ่น 2 เนี่ยกล่องเขาก็มีลูกเล่นเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับ โดยที่ แต่ละสีที่ออกมากล่องก็จะไม่เหมือนกัน
โอ้ย
กล่องเขาก็จะมีลูกเล่นของเขา
อันนี้ค่อนข้างดีนะเป็นไอเดียที่ดีแล้วว่าเราแต่ละสีเนี่ย
ดูแบบใส่ใจอ่ะ
ใช่ครับ
ก็อย่างสีที่พวกผมมีเนี่ยฮะ มันคือสี Big Bang เนาะ
อืม
ตัวกล่องมันก็จะเป็นสีแบบส้มๆ อะไรเงี้ยให้เข้ากับรองเท้า
ครับ ครับผม
แต่ว่าถ้าเป็นอย่างสลาน
อืม
มันก็จะเป็นแบบเป็นอย่างเงี้ยแหละ เพียงแต่ว่าตรงตามปีกมันก็มีลายย้อยๆสีเขียวๆส่วนตัวสีเจดก็จะเป็นแบบคลิปทองหน่อย
ลายย้อยๆเยิ้ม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 ๆโอ้ยอันนั้นอันกล่องสีเจ็ดสวยมาก
สวย นะ อ่ะ ก็เราจะเห็นว่าในกล่องเนี่ยมันก็มี detail แบบค่อนข้างเยอะเนาะที่เล่าเรื่องราวต่างๆ
ครับ
เป็นเพราะว่าตัวรองเท้าของLaMelo Ball เนี่ย MB.02 เขามี story อยู่ในรองเท้าเยอะ
อืม
นะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกแล้วที่ใส่เอกลักษณ์ความเป็นตัวเมโลเข้ามาอยู่ในรองเท้าคู่นี้
ครับ อืม
นะครับ ตัวรุ่นที่ 2 เองก็เหมือนกันมี story เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมนั่งดูเพลินมาก แล้วก็เมื่อไม่นานมาเนี้ย ที่ผม เพิ่งจะ หยิบออกมาเพื่อจะทำ review เนี่ย
อ่า
ผมก็มาสังเกตเจออีกหนึ่งอย่าง
อะไรอ่ะ
รายละเอียดที่มันซ่อนไว้
ครับ
ก็คือไอ้ตรงกลางเท้าตรงเนี้ย
อืม
ถ้าเราดูจริงๆอ่ะ มันเป็นคำว่า one of one เว้ย
จริงป่ะ
เออ นี่ไง O F เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เออ อันนี้แบบ คือถ้า
ไอ้เหี้ยโคตรซ่อน
เอ้ยมันเป็นอะไรที่แบบดูยากมากนะจริงๆแต่ถ้าแม็กพูดอย่างเงี้ยมันใช่
เออ เห็นเลย
เห็นเลยฮะ
เออ ก็อย่างถ้าใครได้ดูไลฟ์ตั้งแต่ตอนที่เขาส่งมาให้เราอะนะ
เออเออใช่
ผมก็จะแบบมีแกะนู่นนั่นนี่อย่างเช่น
ถ้าใครตามดูไลฟ์วันนั้นก็ค่อนข้างจะใช่ใช่มี
จะเห็นเยอะเลยอะ อย่างตรงเนี้ยเป็นคำว่า
เยอะอยู่
one of one นะครับ
ครับ
สีน้ำเงิน
อ่า
ส่วนอีกข้างหนึ่งของพี่รักเป็นคำว่า rare
ครับ
นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดโน่นนั่นนี่ซ่อนไว้อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอ่ะโลโก้พูม่า
ซึ่งพวก คำพวกนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของเขาตั้งแต่รุ่นที่แล้วละ
ใช่
เนาะ
ครับ ก็เป็นรองเท้าที่แบบผมเชื่อว่าใครได้ไปแล้วชอบแบบ storytelling อะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็มานั่งแกะกันสนุกเลยในรองเท้าคู่นี้นะฮะ เยอะมาก
ครับ
นะครับ
<laughs> อันนี้คือแบบเซอร์ไพรส์เหี้ยๆแล้วเนี่ย
เออ
เซอร์ไพรส์มากกว่านี้อีก
ว่า ใช่ เหวอเลยอ่ะ
เออ
ก็ ตัว MB.02 นะครับ มีพัฒนาการมาจากตัวแรก
อ่ะฮะ
ที่ถ้าใครได้ใส่ตัวแรกแล้วมาใส่ตัวเนี้ย ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะรู้สึกได้
อืม
นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าว่ามันคืออะไรบ้างแต่ว่าพวกเทคโนโลยีต่างๆ
ครับผม
ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็คือจากเดิมเนี่ยเขามี Nitro Foam อยู่ที่ส้นเท้า
อืม
เนาะ
ครับ
แล้วก็ ตัว2เนี่ยมี Nitro Foam เพิ่มขึ้นมาที่หน้าเท้าด้วย
อืม
นะครับ ซึ่งก็เป็นสัมผัสที่ ตั้งแต่ในไลฟ์เลยที่ผมบอกว่า เอ้ยผมลองใส่แล้วผมรู้สึกมันนุ่มขึ้น
อืม
ช่วงหน้าเท้าไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ครับ
แล้วสุดท้ายก็มารู้ว่า อ๋อ แม่งมี Nitro Foam เพิ่มอีกชิ้นหนึ่ง
อ่าฮะ
นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็จะมีการเปลี่ยนวัสดุ upper
อืม
เอามาใช้ให้มันเป็นวัสดุสังเคราะห์มากขึ้นที่เพิ่มความคงทนของตัวหน้า upper
ครับ
นะฮะ แตกต่างจากรุ่นแรกที่ว่าจะเป็นผ้าส่วนมาก
อ่า
มาเริ่มกันที่ traction เลยแล้วกัน
นี่แหละ traction ที่บอกว่ามีจุดซ่อนเร้นอยู่
นะครับ ใช่ คือตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งรุ่นหนึ่งสีที่ผมตั้งใจจะเก็บนะฮะ เพราะว่าหลังจากใส่ test เสร็จแล้ว ผมมีไปทำความสะอาดรองเท้า มา <laughs> นะเพื่อจะเอาเข้าตู้โชว์ของผม
ครับ
แต่ว่ามันก็ยังมีแบบคราบๆติดอยู่เหมือนกัน
อ่า
นะ ก็ไม่ได้ทำความสะอาดดีนักหรอก
ครับ
ก็ ตัว traction อันนี้นะครับ ถ้าใครได้เคยใส่รุ่นแรกคุณจะรู้ว่า traction แม่ง หนึบโหด มากๆ เป็นตัวที่ใส่แล้วมันสุดๆในเรื่องการเบรกในเรื่องจังหวะต่างๆนะครับ
อืม อือฮึ
ตัว 2 ทำออกมาได้ไม่ต่างกันนะครับ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องมีระยะเวลาในการ burn หน้ายางนิดนึง
อือฮึ
นะครับ ก็ไม่นานมาก แต่ว่าก็หนึบแล้วก็สนุกเหมือนตัวแรกเลยเพียงแต่ว่าตัวนี้ความแตกต่างผมรู้สึกว่ามันอยู่ที่เรื่องความคงทน
อืมอืม
ตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆ nubs ที่เป็นชิ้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 นเล็กๆ หลายๆ ชิ้นประกอบกัน แต่ว่าอันนี้มันเป็นลายแบบ traction ที่พื้นที่เป็นเส้นๆเลยก็อาจจะแบบเป็นลายปีกเป็นอะไรเงี้ยที่เราเห็นกันนะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นลายแบบ traction blade อย่างเงี้ย
ก็เนี่ยก็มองก็จะเป็นคล้ายๆรูปปีกเป็นอะไร แต่ละช่วงของเขาไป
ใช่ พอมันเป็น traction blade เนี่ย ความบางมันเกิดขึ้น พอมันบางนั่นหมายถึงว่าเอาไปใส่ลุยปูนอะไรเงี้ย
อืม
ก็มีโอกาสพังได้เร็วกว่าตัวแรกนะครับ แต่เรื่องความหนึบไม่ต่างกัน
ครับ
และใครที่เล่นใน indoor อยู่แล้วอย่างผม หรือว่า
โอ้อันนี้สบายเลย
เล่นในแบบพวกสนามปูนขัดอะไรพวกนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วง
อืมอืม
นะครับ traction ตัวนี้
อันนั้นน่ะ
โอเคเอาอยู่นะครับ เพียงแต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเจอสนามปูน ที่มีฝุ่นเยอะๆ
อืม
คุณต้องทำความสะอาดมันระหว่างเกมบ่อยแน่นอนนะฮะเพราะตัวนี้ค่อนข้างอมฝุ่นแล้วมัน
ครับ
clog up ขึ้นมาเร็ว
อืม
มันดูดฝุ่นเร็วนะครับ วิธีทำความสะอาดไม่ยากก็คือปาด ข้างขาเรานั่นแหละนะหรือว่าไปเยินย่ำๆน้ำนิดนึง
หรือว่า ย่ำเพราะว่าสนามบางที่ก็อาจจะมี
มีพรม
มีพรมเปียกๆให้นะฮะ
เอาไว้ย่ำนิดนึงนะครับ
ใช่เพื่อล้างฝุ่นออกจากพื้นรองเท้า
แค่นั้นก็อยู่แล้ว
ครับ
นะ ถัดมาที่เรื่องของ cushion นะครับ cushion เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเขามีเพิ่ม Nitro Foam ขึ้นมาที่หน้าเท้านะครับ แล้วก็มี Nitro Foam เหมือนเดิมที่ส้นเท้า
อืมครับ
แล้วก็เป็นโฟม midsole แบบเดิมแบบเดียวกับในตัวแรก
อ่าฮะ
อ่าฮะ ดังนั้นเนี่ย feel ที่มันได้มันจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่
อืม
สำหรับผมอ่ะ ผมจะค่อนข้างชอบ setup ประมาณนี้ในช่วงนี้อะนะด้วยความที่อายุมากขึ้นอะไรเงี้ยน้ำหนักตัวเราเยอะ
อืม
เราก็จะชอบอะไรที่มันแบบ comfort ride ที่แบบใส่สบายไปกับเท้านุ่มๆหนึบหนับหนึบหนับ
อ่าฮะ
feel ที่ได้จาก MB.02 เนี่ย มันจะไม่เหมือนกับพวกซูมหรือว่าอะไรพวกนี้ที่มันแบบรู้เลยมีแรงดีดกลับมา แต่ว่า ตัวเนี้ยมันจะได้แบบเหมือน PG6 อะ
อืมอืม
ที่แบบหยุบหยับหยุบหยับไปกับพื้น หน้าเท้าส้นเท้าสบายขึ้นอะไรเงี้ย
พี่ก็รู้สึกประมาณนั้นเหมือนกันนะ เพราะว่าพี่ไปใส่เล่นอยู่
แล้ว
ก็อย่างที่แม็กบอกเนี่ย
<laughs>
เออ
อยู่ๆก็พูดแล้วก็แม่งปล่อย dead air คืออะไรวะ
เอาก็นึกว่ามึงจะต่ออะไรไปอะไรอย่างงี้ก็บอกเฉยว่าเราก็
อ๋อโอเค
feel เราก็เหมือนที่แม็กบอกเหมือนกันอะไรอย่างงี้ใกล้เคียงกันก็
ใกล้เคียง แต่ผมไม่แน่ใจ เพราะว่ามันก็มีแบบบางคนที่น้ำหนักน้อยก็มาคุยอะไรเงี้ย
อืม
คน พวกพี่ๆน้องๆในแฟนเพจอะเนาะเขาก็ทักมาคุยกันว่าแบบเฮ้ยเขารู้สึกแบบไม่ค่อย
อ่า
แบบกดไม่ลง
อืม
ผมก็เลยแบบลองใส่เล่นนานหน่อยไหม
อืม
<laughs> ถ้าครั้งแรกไม่ลงผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่ว่า <laughs> ลองหลายๆรอบหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็ไปติดตามผลกับเขาเขาก็บอกอ๋อเนี่ยหลังจากที่เขาใส่เล่นไปแบบประมาณ4ชั่วโมงถึง6ชั่วโมงอ่ะ
ครับ
มันเริ่มโอเคแล้วมันเริ่มเข้าเท้า ก็ ถ้าใครที่น้ำหนักเบานะครับก็แนะนำว่าให้ลองใส่สักประมาณ6ชั่วโมงแล้วกัน
ก็ใส่มากหน่อยว่างั้นเถอะ
ถึงจะรีด performance มันออกมาได้นะครับแต่ใครที่น้ำหนักเยอะอย่างผมอ่ะไม่มีปัญหา
อ่า
นะครับตัว Nitro Foam ที่เขาใส่มาช่วงหน้าเท้าเนี่ยทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบผมรู้สึกมันสบายขึ้นนะผมไม่รู้สึกถึงแรงดีดเลยเอาตรงๆ
อืม
Nitro Foam เนี่ย แต่ว่าสิ่งที่มันได้คือมันค่อนข้างสบายเท้า เวลาที่เราเหยียบลงไปอะไรเงี้ยมากกว่าที่เป็นโฟมธรรมดา มากกว่าตัวแรก
อืม
อย่างชัดเจน นะครับตัวแรกเนี่ยหน้าเท้ามันก็โอเคแหละมันก็ดีมันก็สนุกรู้สึก court feel ชัดเจนแต่ผมรู้สึกว่ามันขาดเรื่องความแบบ นุ่มตอนที่เรากดแรงเข้าไปกดจังหวะแรกอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้โอเคมีแล้ว
ครับ อืม
นะฮะก็ถือว่าพัฒนาจากตัวแรกมาได้ดีนะครับแล้วก็ส่วนที่ผมไม่เข้าใจ <laughs> คือ ตรงส้นเท้าอ่ะเขามีเขียนเทคโนโลยีไว้ว่า Nitro Infuse นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าไอ้ Nitro Infuse อันเนี้ย
อืม
มัน infuse ยังไงวะมัน คือคำว่า infuse อ่ะมันหมายถึงว่าแบบ เหมือนถูก ผมอธิบายภาษาไทยไม่ถูกอ่ะลองไป Google ดูแล้วกันคำว่า infuse นะฮะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้ infuse เว้ยมันแค่มี Nitro Foam แปะอยู่บนโฟมอีกชั้นหนึ่งก็เลยไม่รู้ว่าไอ้คำว่า Nitro Infuse ของมันหมายถึงอะไร นะครับ
โฟมในโฟมอะไรอย่างเงี้ยนะ
infuse มันหมายถึงว่าแบบ ผสมอะ
อืม
คือผมหาคำภาษาไทยไม่ออกนะครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าช่างมัน
ครับ
นะครับ ถัดมาที่เรื่อง Lockdown Support นะครับ Lockdown Support เป็นจุดเด่นหนึ่งอย่างที่เราสามารถรู้สึกได้ตั้งแต่นาทีแรกที่ใส่รองเท้าคู่นี้เข้าไปถ้าเทียบกับรุ่นหนึ่งนะ
ครับ
ผมรู้สึกเลยว่า ไอตัวเรื่อง Support ของรุ่นนี้ มันดีกว่ารุ่นหนึ่งชัดเจน
แต่จริงๆมันก็วางระบบปกติทั่วไปเลยปะวะ
ขึ้น พี่อย่าแหกดิ พี่อย่าแหกดิ
อยากรู้เฉยๆอยากรู้เฉยๆข้างในมันเป็นไง
ตัวนี้ผมเก็บนะเนี่ย อย่าแหกเลยนะ <laughs> อ่ะ ที่ผมรู้สึกว่า support lockdown มันดีขึ้นเนี่ย อย่างแรกคือทรงรองเท้า
อ่า
ที่ ผมรู้สึกว่ามันไม่บวมๆเหมือนตัวแรก
อืมอืม
ช่วงข้อเท้าตัวแรกมันจะแบบบวมๆหน่อยอะไรเงี้ย
เออใช่
แล้วเราก็ใส่เราก็จะไม่รู้สึกเหมือนแบบ มันแนบชิดกับตัวเท้าเราเท่าไหร่ในด้านความรู้สึกอะนะ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้สังเกตดูว่าความบวมมันลดลง ในตัว upper แบบแต่ละชั้นเนี่ย
อืม
มันจะ เป็นทรงแล้วก็สนิทกับเท้าเรามากขึ้นนะครับ
ดูเป็นทรงที่แบบ ไม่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 
ใช่ ไม่ป่องๆ
ไม่ป่องป่อง
แล้วก็เรื่อง heel counter ก็มี heel counter ที่ชัดเจน
อ่า
ออกมา 1 อันเป้งๆ
เห็นชัดๆเลย กลัวไม่เห็นใช่ไหมนี่ แต่ผมชอบนะมีไอ้โลโก้รอยสักเขาเนี่ย
<laughs> อ๋อ ก็ชัดเจนขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ เรื่องระบบแบบ ร้อยเชือกยังเหมือนเดิม แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงรู้สึกว่าแบบมันสนิทกับเท้าเรามากกว่ารุ่นแรก
อืม ครับ
นะฮะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องแบบความแบนของตัวรองเท้าที่มันแบบ ไม่ได้โค้งงอมาก
อืม
ไม่ทำให้รู้สึกเหมือนแบบ ยืนแล้วไม่มั่นคงอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันค่อนข้างมีการปรับมาที่ดีเลย
อือฮึ
นะฮะ เราสามารถรู้สึกได้เลยว่าใส่เข้าไปแล้ว ล็อกดาวน์มันดีขึ้น
ครับผม
นะครับ รวมถึงเขายังมี รูร้อยเชือกรูสุดท้ายเพิ่มขึ้นมาสำหรับคนที่ข้อเท้าเล็กนะฮะ ก็จะทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยถ้าเกิดพี่ร้อยเชือกรูสุดท้ายอ่ะ
อืม
รูที่เหลือคือแค่นี้เอง
อืม
ใช่ป่ะ คนข้อเท้าเล็กเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่ามันจะแบบมีโครงเคลงจังหวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่าอ่าเข้าใจ
แต่ว่าผมไม่ร้อยเพราะว่าผมใช้รูนี้ข้อเท้าผมใหญ่
อืมก็ อย่าแต่ข้อเท้า
อย่างอื่นผมก็ใหญ่
อะไรครับ
ตัว <laughs> เรื่อง lockdown support ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ผมใส่แล้วผมค่อนข้างรู้สึกมั่นใจ
อืม
โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับตัวแรก ผมมั่นใจกับตัว 2 มากกว่า
อ่าฮะ
นะ เวลาใส่เล่นเนี่ย เราจะไม่รู้สึกถึงความแบบโคลงเคลงในตัวรองเท้า ไม่รู้สึกว่ามันแบบบวมๆหรือว่า มีพื้นที่เหลือ ใช้คำนี้แล้วกันเนาะแบบมีพื้นที่เหลือเยอะเกินไปอะไรเงี้ย
อืม
ตัวนี้มันจะพอดีไปกับเท้าเราเคลื่อนไหวได้ดีกว่า
อืม
นะครับ ในเรื่องของ materials นะฮะ materials ตัวนี้ก็มีการเสริมความคงทนให้กับรองเท้าด้วย
ก็
นะครับ
เห็นทั้งตัวเลย
เขาก็จะมี
ลายที่เป็นลายลายพวกเนี้ย
เหมือน อย่างแรกเลยคือ base overlay นะที่ base overlay คือ ชั้นล่างสุดของมันนะครับจะเป็น
อ่า
mesh ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูเราก็จะเห็นเนาะเป็น mesh อยู่ข้างในสีขาวๆเนี่ย
อืม
นะครับ ถัดขึ้นมานะครับก็จะเป็นวัสดุสังเคราะห์ลักษณะคล้ายๆ mesh อีกเหมือนกันที่เป็นพลาสติก
อ่าฮะ
เนาะมันก็จะมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น 1 ชั้น
อ่า อ่า
และชั้นบนอีกก็มีการแปะ fuse overlay
อืม
ก็คือเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่มีความหนาลักษณะคล้ายพลาสติกนะครับ
ครับ
ตามจุดที่มีการตกกระทบเยอะๆ มีการกระแทกเยอะ
เป็น feel ที่ค่อนข้างหนาด้วยนะ
ๆ ใช่ หนาอยู่
หนาเลยแหละ
แล้วก็ไอ้มันก็จะมีอีกชั้นหนึ่งที่อาจจะทำมาเป็นกิมมิคเฉยๆ
อืม
นะฮะ ก็คือชั้นนี้สีส้ม ไอ้สีส้มเข้มๆเนี่ย
แต่อันนี้
จริงๆ มันคือชั้นเดียวกันกับ base overlay ชิ้นนี้ที่เป็นวัสดุสังเคราะห์พลาสติกเนี่ย
เออ แต่ว่าแยก
เพียงแต่เขาทำมาหนาขึ้น หรือว่าอาจจะแบบใช้วัสดุที่เป็นผ้าผสมเข้ามาทำให้มันดูแบบมีลวดลาย
ใช่พี่รู้สึกมันตรงนี้มันรู้สึกเหมือนผ้ามากกว่า ผิวสัมผัสมันเหมือนผ้ามากกว่าพวกนี้จะเป็น
พลาสติกเลย
เออใช่
ก็ง่ายๆว่าตัวรองเท้าเนี่ย จุดอ่อนของรุ่นแรกคือด้วยความที่มันเป็นแบบ เป็นผ้าซะส่วนมาก
เออใช่
ทำให้พอใช้เป็นนานๆอ่ะมันมีแบบลุยมีแบบ
อืม
มี tear ขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืมอืม
ทำให้รองเท้าไม่ค่อยคงทน แต่ว่าตัวนี้มันสามารถใส่แบบใช้งานได้ระยะ
อืม
ยาวมากกว่า
ครับ
นะครับ ก็materials มีการปรับ ดีขึ้น
อืม
นะฮะ แล้วก็ ดูสวยงามมากขึ้น มีลูกเล่นมากขึ้น นะครับ ถัดมาเป็นเรื่องไซส์ ตัวเนี้ยผมว่าจริงๆ แม่งใส่ตรงไซส์ได้
พี่ใส่เผื่อครึ่งเบอร์ว่ะ
แต่ผมใส่เผื่อครึ่งเบอร์เหมือนกัน
อืม
แต่ผมรู้สึกว่า
ไม่พี่อ่ะต้องบอกว่าพี่อะลองใส่ทั้งตรงไซส์แล้วก็เผื่อแล้ว พี่รู้สึกว่าพอใส่ตรงไซส์เนี่ยความสบาย มันถูกบังคับไปหน่อย
คือมันไม่ได้บีบ แต่มันแน่น
มันไม่ถึงกับบีบแต่มันรู้สึกว่าพอดีเกินไปแล้ว อาจจะ ไม่ถนัดนักหน่อย
ไม่หรอก ช่วงนี้พี่ใส่รองเท้าเผื่อจนชิน
เออแต่หลังๆเนี่ยมาใส่รองเท้าตรงไซส์ได้หลายรุ่นเลยนะ
อ๋อเหรอ
เออ เพราะว่าเขาออกมาแต่รุ่นหลังๆนี่ ก็ค่อนข้างจะตรงไซส์อยู่ แต่อ่ะ
กลับมาที่ผมพูดนะว่า
เออ เออ อ่ะ
จริงๆมันน่าจะใส่ตรงไซส์ได้
อ่า
นะสำหรับคนที่แบบเท้าปกติอะไรเงี้ย
อืมครับ
คืออย่างที่พี่รักบอกแหละ มันอาจจะไม่ได้แบบสบาย แต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบ
อืม
one to one fit
อ่าใช่
ที่แบบพอดีกับเท้าเราซึ่งผมเชื่อว่า
พอดีกับเท้าเราใช่
มันเป็นจุดประสงค์ของการออกแบบรองเท้ารุ่นนี้ด้วยนะครับ ว่า คือเขาอยากให้มันแนบสนิทไปกับเท้าเราแหละ
อืม
ก็เลยคิดว่าจะตรงไซส์ได้ แต่ว่า ด้วยความที่ผมเคยชินกับการใส่รองเท้าที่มีเหลือพื้นที่นิดนึง
อ่าอ่า
มันสบายกว่า ผมก็เลยเผื่อขึ้นมาครึ่งเบอร์
ครับ
นะครับ แต่ว่าพอเผื่อขึ้นมาครึ่งเบอร์เนี่ย อย่างที่บอกปัญหาคือเรื่องความยาว
อืม
ตัวเนี้ยความยาวผมว่ามันค่อนข้างยาว แล้วนิ้วโป้งของผมอะอยู่ประมาณนี้
อืม
อยู่ตรงนี้เลย นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่จุดที่เท้าผมจะสไลด์ขึ้นไปข้างบนได้ เพราะว่ามันล็อกอยู่ด้านข้างอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ก็ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ จะตรงไซส์ก็ได้ จะเผื่อครึ่งเบอร์ก็ได้ถ้าอยากสบาย
อืม ครับ
สำหรับรุ่นนี้
อืมอืม
นะฮะ ตำแหน่งที่เหมาะ จริงๆคนที่ตัว เล็กหน่อยหรือว่า สไตล์ play ที่ต้องการความเร็วมีการแบบเปลี่ยนทิศทางบ่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไม่ค่อยอยากแนะนำถ้าผมจะแนะนำอ่ะผมจะแนะนำตั้งแต่เบอร์3 4 5เป็นต้นไป
ครับ
นะครับเพราะว่า ช่วงข้อเท้ามันอ่ะเราเห็นมันเป็นแบบไม่มีอะไรที่มันดูล็อกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแม่งล็อกแล้วผมรู้สึกว่าทำให้การขยับเคลื่อนที่ไปด้านข้างอ่ะ มันไม่ได้ทำได้ง่ายขนาดนั้น
อืม
นะครับมันอาจจะแบบรู้สึกเหมือนแบบเป็นแท่งขึ้นมาอะไรเงี้ย
อ่าอาจจะรู้สึกแบบไม่คล่องตัวมากสำหรับคนที่
คนที่แบบชิฟตัวบ่อยๆนะครับก็
ขยับ สไลด์บ่อยๆอะไรอย่างนี้
ลองพิจารณาดูแต่ว่าเบอร์3 4 5
อ่า
โอเคเลยนะครับอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ควรระวังเกี่ยวกับตัวนี้คือ
ครับ
เรื่องพื้นมันที่ผมบอกว่าพื้นมันหนึบอะ
อืม
คือมันไม่ได้หนึบเหมือนอย่างที่เราเคยเจอใน Curry 9 หรือว่า Curry 10 นะครับมันเป็นจะหนึบที่ควบคุมได้แต่ในบางจังหวะแม่งควบคุมไม่ได้คือแม่งหนึบแบบเบรกกึก
อืม อืม อ๋อเพิ่งสังเกตแม่งไม่มี
แล้วก็
<laughs> เคาน์เตอร์ด้วยเอ้ยไม่ใช่
ไม่มี outrigger
ไม่มี outrigger ด้วย เพิ่งสังเกต
คือ เบรกกึกแล้วมึงคว่ำเลย
อ่าฮะ
มีเหมือนกันบางจังหวะ นะครับ
อ่าอ่า
ก็ควรระวังเรื่องนี้ด้วยนะฮะบางทีมันก็หนึบเกินบางทีเราก็ควบคุมได้
อ่า ครับ
ก็ ดูกันหน่อยแล้วกัน
อ่า
นะครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็เป็น MB.02 นะครับซึ่งตอนนี้บ้านเรามีวางจำหน่ายหลายสีแล้ว
โอ้ตั้งแต่
แทบทุกสีเลย ไม่ใช่แทบ ใช่
ล่าสุดพี่จำได้ว่าน่าจะอยู่ที่ห้าสีแล้วนะ
มีอะไรบ้างมีสีนี้
อ่าสีนี้สีแรกแล้วสีดำฟ้า
Big Bang ไอ้ Rookie of the Year
อ่าแล้วก็ สีฟ้า สีฟ้าเลยสีฟ้าเลย
ฟ้า ไม่รู้อ่ะผมจำชื่อสองสีไม่ได้คือไอ้ดำฟ้ากับสีฟ้าเลยอ่ะจำไม่ได้มันคืออะไร
เออ แล้วก็สีเขียว
สีเขียวคือ Jade
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่สีเขียวสลามก่อนแล้วค่อยเจด
Slime Slime แล้วก็ Jade
ใช่ห้าสีละที่มีใคร
นะครับ แล้วก็ มันมีสีไอ ตัว Phoenix
อ่าเออใช่อันนั้นไม่ไม่
อันนั้นเป็น China Exclusive
ต้อง import อย่างเดียว ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีสีชื่อ Galaxy เข้าผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นสี
อืม
All Star โอ
อื้ม
ย นะฮะ All Star <laughs> ครับ ก็ ตัวนั้นอ่ะไม่แน่ว่ามีเข้าบ้านเรานะฮะตอนนี้ก็สามารถดูได้ทั้งทางPuma
อ่า
Thailand นะครับ เฟซเขาจะชื่อ Big Cat Club
อืม
นะฮะโลโก้สีดำๆแดงๆ
ครับ
แล้วก็ จะมีวางขายที่ Hoop Station ด้วยนะครับก็ลองไปดูแล้วกัน
อ่า ลองติดตามดูนะฮะว่ามีจำหน่ายอะไรตรงไหนบ้างเพราะว่าตาม เพจก็เนี่ยก็จะมีการอัปเดตอยู่ตลอด
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,600 บาทนะครับสีนี้นะสีธรรมดาแต่ว่าผู้สีพิเศษราคาก็จะพิเศษด้วย
ถูกต้องครับ ใช่ สีธรรมดา อ่า
<laughs> ใช้คำนี้แล้วกัน
<laughs> ก็ทำพิเศษหน่อยแล้วกัน
<laughs>
แต่คุณก็จะได้สีที่สวยหน่อยอ่า
ถูกแล้วก็ เราควรจะระวังกันอีกเรื่องคือ MB.02 มาเนี่ยไม่ได้มาเยอะนะครับมาค่อนข้างน้อยต่อสี
อ๋อใช่ มีน้อยมากนะฮะจริง
ถ้าอยากได้คุณต้องติดตามข่าวที่หน้าเพจแล้วเนี่ยเราก็เตรียมเอาไว้เลยนะ
ๆใช่ครับ ก็หรือว่าติดตาม Basketball ก็ได้เราอัปเดตให้ อย่างรวดเร็วอยู่แล้ว
ใช่ ก็ประมาณนั้นนะฮะและเทปหน้าจะเป็นอะไรก็
อ่าฮะ
ลองโหวตกันเข้ามาแล้วกันตอนนี้ผมมีอยู่3ตัว
เออ
ที่คามืออยู่คือ37โล
อืม
นะครับซึ่งผมชอบมากกว่าตัวปกติ
อืมอืม
บอกเลยใส่เล่นผมโอเค แล้วก็มี Wade All City 11 นะครับแล้วก็มีอยู่ช่วย16โล V2 อยากดูอะไร3ตัวนี้โหวตเข้ามาครับแล้วเดี๋ยวจะจัดให้เป็นเทปต่อไป
อ่า อืม ครับผม
นะครับ ก็ประมาณนี้อ้อ
อ่า
ก่อนจากกัน เราอาจจะหายกันไปอีกประมาณแบบ 2-3 อาทิตย์เลยเพราะว่าเดี๋ยวผมไม่อยู่ไทย
อืม
ก็ กลับมาจะรีบทำให้แล้วกันนะ
นะฮะ
ไป
สวัสดีครับ